สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ ครับ แม่จากเมืองกาญจน์เพิ่นโทรมาหาเก่ามาเชียร์ครับผม เพิ่นว่า เลขตัวนี้ อย่าไปซื้อครับผมครับก็เลยเอามาแบ่งปันสู่พี่น้องซี่นำครับผม ครับเป็นเลขคู่เดียวนะครับผมเหมือนกับเลขของพ่อบางพลีครับพี่น้องเนาะเหมือนกับ เลขของพ่อนนทบุรีที่ว่าเลขไม่มาด้วยกัน ของพ่อนนทบุรีครับหูน้ำชัยก็ลงไปแล้วเด้อครับผม หรือว่าเลข ห้ามซื้อ ของพ่อบางพลีครับผมครับ จะเป็นเลขคู่เดียวครับพี่น้องเนาะ หลายท่านก็ให้ความสนใจอยู่ครับผมสอบถามมา จังใดเดี๋ยวเก่ามาเชียร์สิลงทบทวนให้พี่น้องซี่เบิ้งในคลิปนี้ได้ครับผมครับพร้อมกับ เสียงสัมผัสกับแม่เมืองกาญจน์เล็กๆน้อยๆครับพี่น้องเนาะที่เพิ่นให้แนวทางเลขบ่น่าลงทุนมากครับผมครับเลขตัวนี้ก็ถือว่า เป็นเลขออกยากอยู่ครับพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ มาชนกับสูตรเพิ่นเป็นเลขดับได้อครับผมเลขไม่น่าลงทุนครับคู่เดียวครับพี่น้องเนาะคู่เดียวครับ เดี๋ยวไป ฟังเสียงสัมภาษณ์นำกันกับแม่ครับผมคลิปนี้ก็มาแชร์กันจิมาเทิงสรุปข้อมูลตัวเลขไม่น่าลงทุนของ พ่อบางพลีครับผม ครับเลขห้ามซื้อพ่อบางพลีหรือว่า เลขไม่มาด้วยกันของพ่อนนทบุรีครับ สำหรับพ่อนนทบุรีครับพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องที่ถ้าได้ฟังน้ำเสียเบาในคลิปก้อนหน้านี้ครับผมก็รู้ว่าพ่อเพิ่น ขอไปทำงานครับผมไปทำงานแล้วต่างประเทศแล้วเพิ่นก็เลยบ่ติดต่อได้เด้อครับผมแต่ว่าเพิ่นก็ยัง ฝากความมาว่า เลขคู่คี่บนล่างนี่ เป็นเลขของ ปู่พระคู่เด้อครับผมเดี๋ยวน้ำเชี่ยจะไปตามมาให้พี่น้องซี่ครับผมครับเดี๋ยวถ้าติดต่อพระคู่ได้หรือว่าปู่ได้จะนำเสนอครับพี่น้องเนาะครับคิดว่า มื้อนี้ครับพี่น้องเนาะมื้อนี้คงจะได้ทราบข้อมูลกันเดี๋ยวติดตามกับน้ำเชียได้ครับพี่น้อง เลข10หน่วย10คู่คี่พ่อนนทบุรีครับพี่น้องเนาะ ครับเอาเดี๋ยวคลิปนี้ครับผมไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันกับแม่เมืองกาญจน์ได้ครับพี่น้องเกี่ยวกับเลข ไม่น่าลงทุน บนล่างครับผม ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขเก่ามาแชร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อนนทบุรีพ่อบางพลีครับผมที่เก่ามาแชร์มาสรุปได้ครับพี่น้องแล้วก็ ขอขอบพระคุณแม่เมืองกาญจน์นำครับผม ไปรับชมรับฟังเสียงสัมภาษณ์กับแม่กันเลยครับ แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับแม่
พอดีแม่มี แนวทางเลขไม่มาด้วยกันบนล่างเห็นว่าชอบ98กัน
เลขไม่มาด้วยกันบนล่างครับผม
สองตัวเนี้ยไม่มาด้วยกันไม่ว่าบนหรือล่าง
โอ้แม่ให้คู่เดียวนี่ใช่ไหมครับผม
ครับปีทั้งปีมันมาด้วยกันได้แค่เป็นคู่ช่างแค่นั้น
9889
มันไม่มาด้วยกันแม่มีวิธีคิดด้วยจะได้เอาไปคิดว่างวดหน้ามันจะได้ไม่มาด้วยกันเนี่ยไม่ต้องไปเล่นเป็นต้องตัวบนต้องตัวล่างแม่ใช้อยู่ประจำต้อง3 ปีมันยังไม่เคยมาด้วยกันเลย
ครับ
8 กับ 9เนี่ยมันจะไม่มาด้วยกันเป็นต้องตัวบนล่าง
ครับ
ตั้งแต่ไหนมาเนี่ยมัน2-3 ปีมันเพิ่งจะมาเมื่อตอนที่ห้วยออก894อ่ะนั่นแหละเป็นคู่โตดเป็นคู่หน้าไม่ได้เป็นต้องตัวบนต้องตัวล่าง
ครับ ปีกายน่าจะมี89อยู่นะแม่หรือ98
ไม่ใช่มันแล้วแต่หลักร้อยจะได้ตัวอะไร
อ๋อ งวดนี้ได้
มันได้ตัวเดียวกันมาสร้างงวดแล้วเอามันได้ตัวเดียวกันมาสร้างงวดแล้ว8
8998
9เนี่ย
อืม
ก็ตั้งแต่หลักร้อยเป็น3มาหลักร้อยเป็น3หมอจะบวกแล้วได้8ได้9ใช่ไหม
ครับผม
แล้วมันก็ออก09หลักร้อยแรกก็น่าหลักร้อยแรกมันเป็น388ใช่ไหม
ครับผม
ไอตอนที่มันตอนก้อน388เนี่ยมันออก227 2ตัวเนี้ย บวก5มันก็จะได้7กับ8มันก็มาตัวเดียวมันไม่ออก7887บนล่างแน่นอน
ครับ
พอมางวดมันออก388 3ตัวนี้บวกแล้วได้8กับ9มันก็ไม่ออกมันออก09มันไม่มาเข้าคู่กันเด็ดขาด
อืม
แล้วก็ 309 3ตัวนี้309ก็หลักร้อยก็เป็น3อีกก็บวกแล้วก็ได้8กับ9อีกหน่วยก็ไม่ออก
งวดนี้ ต้องดูหลักร้อย
ต้องแล้วแต่หลักร้อยครับ
งวดนี้ได้8กับ9ไม่น่าลงทุน
ใช่ไม่น่าลงทุนบนล่างถ้าระวังถ้าชอบก็เอาน้อยๆไม่ต้องไปจัดหนักหรอก
ครับ ครับผมอืม
ไปย้อนดูได้เลยกี่ปีก็แม่ถาได้เลย
ครับ
มันแล้วแต่หลักร้อยนะว่าจะได้ตัวอะไรมันไม่เกี่ยวว่าจะต้องยืนฝืนไปว่า8กับ9สมมติ สองตัวเนี้ยมันจะไม่มาคู่บนล่างไม่ต้องไปเล่นเสียตายตังค์
<laughs> ครับผม เอาขอบพระคุณมากด้วยครับแม่
ครับ
ครับผม
ครับครับ
ครับแม่สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผมมาเบิ่งกันเลยครับพี่น้องเนาะเลขไม่น่าลงทุน3สำนักครับผมนี่คือลงคลิปไป แล้วได้อครับผมอูน้ำชัยลงไปแล้วเอามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งให้พี่น้องซี่เบิ่งเลขไม่มาด้วยกันพ่อนนทบุรีงวดนี้ครับผม9กับ0ครับไม่มาด้วยกันแต่ว่า ก็อย่าเผลอได้ครับพี่น้องจะเป็นตัวใดตัวหนึ่งที่เป็นตัวเด่นครับพี่น้องเนาะ9กับ0ส่วน พ่อบางพีครับผมพ่อบางพี เลขห้ามซื้อ8008ครับผม8008อันนี้พอห้ามซื้อแล้วครับผมพี่น้องซี่มากะเอานี่คือว่า พอว่ากันตามสูตรครับพี่น้องเนาะสูตรของพอกับพี่น้องซี่ก็จะเห็นผลงานของเพิ่นเด้อครับผม แล้วก็แม่เมืองการครับผม8998ครับผม8998ครับ 8998 ไม่น่าลงทุน มักกะเอาครับพี่น้องเนาะมักกะจัดขัดกะพานคือว่าครับผม สำหรับ เลขไม่น่าลงทุนเดี๋ยวจะเสียโอกาสได้ครับผมนี่แต่ว่า ของเพิ่นเพิ่นบ่เอาครับผมเพราะว่าเพิ่นก็เสียสูตรเพิ่น ครับนี่แหละครับพี่น้องเนาะสามสำนักเอามาสรุปให้พี่น้องจี้ได้เบิ่งอีกครั้งหนึ่ง ครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมพอ นนทบุรีเพิ่นก็บ่ได้ให้สัมภาษณ์หรือว่าเพิ่นกับ ไปเฮ็ดงานแหละครับผม แต่ว่าน้ำเชี่ยก็ มี เลขที่ว่า 10 บนจะเป็นคู่หรือขี้ครับพี่น้องเนาะเพราะว่าพอนนทบุรีเพิ่นกลับไปเอามาจากปูพาคู่อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวน้ำเชี่ยจะ ไป ลงให้เด้อครับผมครับเดี๋ยวติดต่อพระคู่อีกครั้งหนึ่งก่อนครับพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับพอบางพี่กับ หูน้ำชัยกับลงประจำอยู่แล้วครับผมครับ นี่มาใหม่เด้อครับผมแม่เมืองการครับผม สำหรับสูตรเพิ่นก็สอนเก่ามาเชียร์อยู่ครับเดี๋ยวถ้าพี่น้องซี่ถ้าเอาอยู่ครับผมงวดนี้เดี๋ยวเก่ามาเชียร์จิมา เราให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับผมเกี่ยวกับเลขสูตร ดับ บนล่างของแม่เด้อครับผมครับ แต่ว่าก็ต้องเดี๋ยวถามแม่ก่อนเด้อครับผมว่าเพิ่นอนุญาตให้เผยแพร่บ่ครับผม นี่แหละครับพี่น้องเนาะ เลขไม่น่าลงทุน3สำนักครับผมครับพี่น้องครับผมครับก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะครับมักกะจัดขัดกระพานคือว่าล่ะครับผมเลขไม่น่าลงทุนครับสำหรับผลงานที่พี่น้องที่เห็นก็คือพอบางพี่กับพอนนทบุรีได้อครับผมสำหรับแม่เมืองการนี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่นำเสนอเลขบ่น่าลงทุนครับพี่น้องเนาะคู่เดียวครับผม ครับ เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกัน 16 มิถุนายน 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ